นะ เอาลูกค้ามาเลย แพ็คละ200เร็วๆคลิปตากับยายล้านกว่าวิวแล้วนะ โอ้ล้านกว่าวิวนะ เอาตามาเร็วดิตาอย่ายืนเฉย
จ้าตามมาตามมาอย่ายืนเฉยขายหน่อย
ตาช่วยใส่ถุง
ช่วยใส่ถุงขายหน่อยจ้า
ขอเท่าไหร่
ตังเดี๋ยวใส่ถุงให้
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตากับยายนะวันพลิกชีวิตไหมมาอยู่กับเราแล้วยายเก่งอ่ะยายเก่งอ่ะ
ยายแกงจ้า
เอ้ยยายเก่งอ่ะ เนี่ย
อ้าวได้เลยจ้าจ่ายตังค์ให้พี่ญาเลยจ้า
ยายเก่งมากเลยสุดยอด
เดี๋ยวนี้ เก่งขึ้นเยอะเลยครับ
เฮ้ยแม่ค้าเก่า
เก่งเลย แม่
เออแล้วยายสวยกว่าเดิมเลยนะ
สวยกว่าเดิมแล้ว
ไม่ต้องเรียกยายแล้วจ้า
จ้า
เรียกพี่ได้ไหม
เดี๋ยวให้5,000เรียกพี่
เรียกพี่ยายบอก เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตากับยายนะว่ามาอยู่กับเราแล้วรู้สึกยังไงไป
เดี๋ยวลูก
ยายกับตา ตั้งแต่มาอยู่เอาขนมไก่มาส่งที่โรงงานพี่ญาคนรุมเป็นไงมั่งชีวิต
ก็ดีขึ้นงานเยอะขึ้น
งานเยอะแล้วเป็นไงเดี๋ยวนี้
ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจ้า
ยายทำไมสวยขึ้นละยาย
ยายสวย ยายสวยอยู่แล้ว
ตอนแรกยายไม่ได้สวยอย่างนี้นะ
จ้าเดี๋ยวนี้ยายสวย
ตอนนี้หน้ายายนี่ใสเด้งเด้งเลยนะเพราะอะไร
เด้งเลยออร่าจับเพราะว่าเพราะพี่ญา
เพราะเรามีความสุข
จ้ามีความสุขใช่
ใช่ไหม ชีวิตเราดีขึ้น
ใช่
เงินทองไหลมาเทมา
มาเทมา
มันจะไปเครียดได้ยังไงล่ะยาย
จ้าจ้าไม่เครียดหรอก
ใช่คนเราใครอย่าบอกนะว่าเงินไม่สำคัญ
จ้า
มันสำคัญนะยาย
จ้าใช่ใช่สำคัญ
นะ มันสำคัญนะแล้วอะไร เราขายได้ขนมเนี่ยวันละเป็นพันกล่องเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ
จ้า
นะยายเนาะ
ใช่ใช่
แล้วยายบอกว่ายายจะทำให้มันดีที่สุด
จะให้ดีที่สุดเลย จะ รักษารสชาติความดั้งเดิมอันนี้ไว้ให้กับพี่ญาตลอดไปเลยไม่ต้องกลัวจ้า
เฮ้ยตบมือให้ยายหน่อยเร็ว สุดยอดเลยยายเราเนี่ย
สุดยอดเลยยายชีวิตเปลี่ยนเพราะใครบอกเลย
พี่ญา
เพราะพี่ญาคนรุมจ้า
ถาม
ตาเขาเป็นคน
ตาพูดไม่เก่ง
ตาบอกว่า
ตาพูดไม่เก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ใจ
พี่เอก
ตายายสัมภาษณ์ตายายบ้าง
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
ได้เจอตัวจริงแล้วนะแต่ว่านะคนดัง
จ้า
คนดัง YouTube อันนี้เป็นวีโอครับ
จ้า
คนดังในอะไรนะช่องพี่ญาคนรุม
ใช่
พี่ญาพลิกชีวิตให้นะพี่ญาพลิกชีวิตให้ตากับยายเป็นไงตายายไม่เครียดแล้ว
ไม่เครียดแล้ว
ไม่เครียดแล้วเนาะ
ตากับยายดังมากตอนนี้
ดังมากแล้วก็เกิดมาเคยไหมที่ว่าจะทำแบบแล้วอะไรทำขนมเยอะแค่นี้ ไม่เคยขายเต็มที่วันได้ตังค์กี่บาท
ไม่มี
ไม่แน่นอนเลยก็คือไม่ค่อยเห็นตังค์ประมาณนั้น
แล้วตามาส่งขนมปุ๊บเงินถึงมือปั๊บเลยไหม ใช่ไหม
ได้เป็นเศรษฐีเงินสดเลยใช่ไหม
ได้เป็นเศรษฐีเงินสดเพราะขนมมาถึงมือพี่ญาปุ๊บพี่ญาให้เงินสดตาปั๊บเลย
อันนี้พูดไงว่าถูกใจพี่ญาเมื่อไหร่ครับพลิกชีวิตเมื่อนั้นนะ
จริงๆ
ชีวิตมันนะ
คนไหนนะถูกใจพี่ญาเมื่อไหร่ละรวยเมื่อนั้นนะขอให้ทำขนมให้ดี ของที่จะนำเสนอเนี่ยต้องดีต้องถูกต้องไม่แพงคอนเซ็ปต์พี่ญาต้องดีและไม่แพงนะ
เราจะไม่ทุจริตกับอาชีพของเรา
ต้องซื่อสัตย์ใช่ไหม
รสชาติต้องคงเดิม
นั่น คือยาย
เก่งมากนะยายเนี่ย ไปหาที่ไหนมาเนี่ย
ยายพูดเก่ง
ไปหาที่ไหนมา โอ้เก่งแท้
ร้านอยู่ที่ตลาดคลองสองนานาเจริญนะคะใครต้องการสดสดออกจากเตาไปได้เลย ถ้าอยู่ในกระด้งกินฟรีถ้าใส่ถุงใส่กล่องเสียตังค์ทันที
ต้องกินฟรี
จ้า
เป็นเอกมายืนกินตรงนั้นเลยได้
ได้เลย
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วฟรีอิ่มแล้วฟรี
ไป
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
ดีนะครับ
จ้าจ้า